วิลลี่ แมคอินทอช เปิดบ้านใหม่สร้างตรงตามฮวงจุ้ย 100% สวยอลังการมาก วิลลี่ แมคอินทอช เปิดบ้านใหม่ เพิ่งสร้างเสร็จตามหลักฮวงจุ้ย 100% เริ่มตั้งแต่การซื้อที่ชิมดินตกแต่งสวยอลังการมาก นักแสดงและพิธีกรสุดหล่ออารมณ์ดีวิลลี่ แมคอินทอช หลังประกาศขายบ้านหลังหรู7ชั้นย่านเอกมัยที่เจ้าตัวอยู่มากว่า 20 ปี เพราะครอบครัวเริ่มเล็กลงมีแค่ 4 คนพ่อแม่ลูกเท่านั้น จึงตัดสินใจขายเพื่อสร้างบ้านใหม่ในขนาดพอเหมาะและที่สำคัญตรงตามหลักฮวงจุ้ยแบบ 100% เลยทีเดียว โดยในช่องเซอร์แนชแนลเจ้าตัวได้พาไปชมบ้านหลังงามหลังใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จและเพิ่งขายเข้าไปอยู่เมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งวิลลี่ได้บอกว่าเลือกซื้อที่ดินเริ่มตั้งแต่มาชิมดินก่อนอันดับแรกว่าเหมาะกับการปลูกบ้านหรือไม่ และเขายังบอกว่าอีกว่าเป็นคนเกิดปีจอ ฉะนั้นบ้านจะไม่ติดน้ำจึงเลือกติดสนามกอล์ฟเปิดหน้าต่างมาเจอวิวสีเขียวของพื้นหญ้าสนามกอล์ฟ และยังบอกอีกว่าทุกส่วนในบ้านเริ่มตั้งแต่ประตูรั้วความสูงบ้านบันไดห้องครัวเสาในบ้านถูกกำหนดตามเลขศาสตร์เลขมงคลแบบแป๊ะๆตามสินแสแนะนำต้องบอกว่าเป็นบ้านที่โดยรวมแล้วสวยอลังการน่าอยู่มากๆทุกพื้นที่ในบ้านถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงๆเป็นบ้านสำหรับครอบครัวภรรยาและลูกชายสุดที่รักน้องวินที่ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ต่างประเทศกลับมาโตเป็นหล่อแล้วแน่นอน